ครับสวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้กะคลิปนี้กะ พอดี ไอ้ พามาเก็บมะม่อนครับ นี่ครับ มอน ม่อนครับ มะม่อนครับ ของมะม่อนครับนี่ครับ มาเบิ่งครับมันสุกสุกกับสีนี้ครับ มอน มอนหรือมันมันมันเบอรี่บ่ครับ ครับ ดกขนาด อืม หมักมอนหมักมอนเปรี้ยวๆนะครับ หวานหวาน ครับอืม หวานนะครับหน่อย นี่มันสุกนี่ สุกกับสีมงๆครับ ลูกมอนลูกมอน สีแดงนี่อ้อเปรี้ยวๆครับพี่น้อง ครับเป็นเนื้อแข็ง เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว อืม โอ้ดก ครับ อืมอืม มอนบอน มันเบอรี่วะเพิ่นว่าภาษา เริ่มเพิ่นฮ้อง บ้านก็ ฮ้องมามอนครับ หมักมอนหมักมอน อืม อืม มันเบอร์รี่ครับ เก็บไปกินครับ จำแจ่วก็แซ่บอยู่เลยครับ จำแจ่ว โอ้ มือครับ ติดมือเลย โอ้หอน เนี่ยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ โอ้นี่ก็มะม่วงครับ อืม โอ้ยนี่ดกขนาดครับ ครับ มักมันมักมัน เอาสี สีแดงๆในจักหน่อยครับเอาเปรี้ยวในจักหน่อยครับ นี่สุกแล้ว อืมครับ ครับคลิปนี้กะ พามาเบิ่ง การเก็บมะม่อนครับ อ่า ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมคลิป ครับที่ ทำลงไปครับ ขอบคุณนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆครับ ครับคลิปนี้ก็ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับคลิปนี้ครับครับ